สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อวุฒิไกร วาจักรวงศ์ครับ
วุฒิไกร ว.จักรวุฒิโอ้เนื้อตัวดีมาก
มาซ้อมพีเคได้กี่วันแล้ว
ได้เดือนกว่าแล้วครับ
เดือนกว่าแล้ว
แต่ยังไม่ได้ต่อย
ยังไม่ได้ต่อยครับครับผม
สักไฟเลย ซ้อมอย่างเดียว
ครับผม
เหมือนขึ้นรายการเจอก้องเกียรติที่ช่อง7ป่ะ
ครับผม
เอาแล้วทำไมไม่ได้ต่อยครับ
ก็น้ำหนักเยอะครับ
เราน้ำหนักเยอะ
ครับผม
โอ้ต้องต่อยเท่าไหร่เนี่ย
135ครับ
35อย่างต่ำแล้วใช่ไหม
ครับผมยังต่ำ
โอ้โตไวมาก
34 35ครับ
มีรายการละ
ครับผม
เจอกับใครนะครับ
ต่อยวันที่9ครับต่อยกับยอดปิติครับ
ยายปิติเพชรรุ่งเรืองวันที่เท่าไหร่นะ
ครับผม วันที่19ครับ
19 ธันวาคม
ครับผม
ก็วันอาทิตย์
ครับ
ที่อตก
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
ศึกจิตเมืองนนท์
อ๋อต่อย 11:45โอ้โห
ครับผม
ต่อยเที่ยงเลยนะครับเป็นไงรู้สึกปล่อยเวทขึ้นมามันน่าจะทำให้เราแบบต่อยดีมากขึ้นไหม
ก็ดีมากขึ้นครับ
น่าจะดีอยู่แล้วนะไม่ต้องบีบเยอะเจอกับยอดปิติเป็นไงบ้างเคยเห็นเขาต่อยไหม
ครับผมไม่ต้องบีบเยอะ ก็ดูคลิปเขา
เป็นไงเขาเป็นมวย
บ้างครับ เขาก็เป็นมวย
ฝีมือ
เขาก็ฝีมือแต่เขาไม่สู้เข่าแต่เราก็เป็นมวยเข่าเราน่าจะสู้ได้ครับสบายครับ
อ๋อเห็นช่องแล้วสิ่งนี้เห็นช่องละ
ครับเห็นแล้วครับ
เพราะว่ามองว่าเขาวงในไม่เท่าไหร่
ครับผม
โอ้แต่เราดิเข่ารู้แล้วเลยนะใช่ไหมฮะแต่ว่าช่วงหลังดูอาวุธหลากหลายขึ้นไหม
ครับ ก็หลากหลายขึ้นครับ ก็เขาก็เสริมให้มากครับ
ตั้งแต่ไปอยู่มีนาโยธิน
ครับผม
แล้วก็มาอยู่นี่
ครับผม
ฟอร์มดีนี่ช่วงนี้
ครับผม
ชนะมากี่ไฟล์แล้วครับ
ชนะติดต่อมา3ไฟต์แล้วครับ มาพลาดแพ้ไอ้ชูทรัพย์ครั้งเดียวครับตั้งแต่ใช้ชื่อวุฒิไกรมาครับ
ครั้งเดียว กี่ไฟแพ้ไฟเดียว ประมาณ
น่าจะ7ไฟต์ครับ
7ไฟแพ้ไฟเดียว
นี่เป็นวุฒิไกรนะกุหลาบดอยเป็น7ไฟต์ที่แพ้ไฟต์เดียว
ครับ ครับผม
ใช้ได้เนี่ย3ฟอร์มหลังเป็นไงบ้าง
ก็
ล่าสุดชนะน้องยอดเพชร
ชนะ ครับผมยอดเพชร
ก่อนนั้น
ทั้ง2ไฟต์ครับ
2 ไฟแล้วก็ก่อนนั้นนะ
ก่อนนั้นก็แพ้ไอ้ชูทรัพย์ช่อง7ครับ
อ๋อ มาอยู่ PK เดือนหนึ่งเป็นไงบ้างมาอยู่ที่นี่
ครับผม ก็ซ้อมหนักครับ
หนักไหม
หนักครับ
ใครปั้มให้บ้างเนี่ย
ก็มีพี่ตะวันฉายมีเยอะครับ
เยอะเยอะเยอะนักมวยเยอะผู้ปั้มเยอะ
ในไอ้พวกฉัตรเพชรฉัตรอะไรก็ซ้อมให้ช่วยปั้มช่วยซ้อมครับ
แล้ว ลูกพี่เราอ่ะเสียอุดอุดรอาชีพเยอะไหม
ก็ก่อนต่อยก็มี20,000ครับ
กันต่ำ
ครับผมขั้นต่ำ
ก็น่าจะ เพิ่มมากขึ้น
ครับผม
อ๋อ
ไฟต์ที่พิกัด135 นี่ครั้งแรกเลยไม่ต่อย35ที่ต่อยใหญ่35หรือว่าต่อยครั้งก่อนๆต่อยพิกัดเท่าไหร่
ครับผม 135 ครั้งก่อนก็มี129 130มากสุดครับวันนี้
อันนี้คือมากสุด
มากสุด135ครับ
135เลยครั้งแรกเลย
ครับผม
โอ้พวดมา35เลย
ครับผม
อ้าวน้องชกกลางวันแบบนี้น้องทำทั้งหมดกี่โล
ครับผม ก็ไฟต์นี้ก็น่าจะ5โลครับ
5 โลนี่ขนาด135ยังทำ5โลเลย
ได้ ครับผม5โล
นี่พวกที่มากี่ปอนด์นี่ไฟต์สุดท้ายต่อยไว้เท่าไหร่130
130ครับ
5 ปอนด์
5 ปอนด์ภายในกี่เดือน
เดือนกันยาปะที่ต่อยล่าสุด
ครับ น่าจะ
ที่ลุมพินี
2 เดือน น่าจะเดือนกว่าครับเดือนกว่ากับ 2เดือนครับ
เดือนกว่า
เดือนกว่าขึ้นมา 5 ปอนด์เลยเหรอ
5 โล กับ 5 ปอนด์ ก็เด็กกำลังโตอายุเท่าไหร่เนี่ย
เออ
อายุ20เองครับ
จากบุรีรัมย์
ครับผมจากบุรีรัมย์
20เอง ก็เป็นไงเป้าหมายเราเล็ง
เป้าหมายก็ เห็น ก็เห็นเสี่ยแขกว่าเสี่ยแขกจะเอา ขึ้นมวยรอบช่องสามอ่ะแกว่าปีหน้าครับ
เออมวยรอบสามคนเยอะเนาะ
มวยรอบอะไรอีซูซูไหม
ไม่
ท็อปวัน
ท็อปวันเหรอ
น่าจะใช่ครับเพราะ
ถ้าเวทนี้น่าจะท็อปวัน
แกจะ
รู้ไหมรอบอะไรรู้ไหม
ให้
เออว่ะหรือว่าอีซูซุ
ยังไม่รู้ครับแกว่าแค่พี่มาบอกเฉยครับ
ก็มีสองรอบอ่ะอีซูซุกับท็อปวันที่มันเวทใหญ่
เพราะน้องเกมก็เป็นโปรโมเตอร์อ้อมน้อยแล้วนะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นแชมป์มวยรอบมันก็จะ เพิ่มระดับขึ้นมาอีกนิดนึง
ครับผม
นะครับอ่ะก็
เขาเพิ่มเติมอะไรให้บ้างครับมาอยู่พีเค
ก็มีลูกหมัดลูกศอกโอ้มีเยอะครับ
เอามีเพิ่มหมัดเพิ่มศอกให้นะ
มีลูกแก้ครับ
อืม
มีแก้มวยแก้ทางให้ทุกท่าเลยครับ
ส่วนใหญ่ใครแก้ให้พระจันทร์ฉายหรือว่าเจ๊แขก
ก็ ทั้งหลายคนเลยครับ
หลายคน
อืม
รวมกัน
ปล้ำกับใครที่นี่ที่สนุกที่สุด
ก็ มันก็น่าจะเป็น พี่ตะวันฉายครับ
เอาปั้นกระดอนฉายบ่อยเลยใช่ไหม
ครับบ่อยครับ
ลดเชิงให้
แกมาช่วยครับ
แกใหญ่กว่าเราเยอะนะ
ครับใจเยอะ
ประมาณนี้เนาะ
ก็วันนี้วันที่อะไรวันนี้วันที่7ก็อีกประมาณ10วันเสร็จๆนะครับฝากติดตามนะครับแฟนมวยหน่อ็ย
ครับผม ครับผม ก ฝากติดตามวุฒิไกร ว.จักรวุฒิด้วยนะครับไฟต์นี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณครับ
สู้ๆครับ